ต่อไปคุณศักดินัยนุ่มหนูครับ
ผมแล้ว กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตราดพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขอ นำความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตราดมาหารือสองเรื่องครับท่านประธานครับเรื่องแรกครับผมได้รับการร้องเรียนจากราษฎรในสามตำบลของจังหวัดตราดครับถึงเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอครับก็อยากที่จะให้หน่วยงานการไฟฟ้านะครับได้เข้าไปปรับปรุงระบบการจ่ายไฟนะครับเป็นระบบไฟสามเฟสสี่สาย ให้กับพื้นที่ดังต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่ห้าของตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่นะครับสองครับในพื้นที่เกือบทั้งหมดของตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิงครับและสามครับในพื้นที่ของ หมู่ที่สี่นะครับตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบครับ ซึ่งทั้งพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับใช้มอเตอร์ในการที่จะดูดน้ำนะครับเมื่อมีการใช้กันมากเข้านะครับกระแสไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอนำความเสียหายมายังเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรนะครับก็อยากที่จะให้หน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ไปปรับปรุงพัฒนาศักยภาพให้มีไฟฟ้าที่เพียงพอต่อพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยลดถึงค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับเป็นเรื่องที่ผมเคยนำมาหารือต่อสภาแห่งนี้มาแล้วนะครับที่เสนอไปยังหน่วยงานกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมครับถึงเรื่องของการให้ขุดลอกคลองที่ตื้นเขินนะครับซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการในอีกสอง สองหมู่บ้านด้วยกันนะครับก็คือในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านคลองสนตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ที่คลองปำปิง หมู่ที่สี่บ้านแหลมอวนนะครับตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบนะครับ ก็อยากจะให้เข้าไปดำเนินการขุดลอกคลองในสองแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอโอกาสนี้ได้ขอบคุณไปยังผู้อำนวยการปรารถนาตะเพียนทองนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ห้าจังหวัดจันทบุรีตลอดจนเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ขุดลอกคลองในหลายแห่งของจังหวัดตราดเป็นอย่างเป็นที่ประทับใจของพี่น้องประชาชนครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณ